ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
นี่ท่องบทตั้งแต่เช้าเลยครับขอทำสมาธิแป๊บนึง ขอรูปหัวใจรูปหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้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 
บทที่ชอบมากเลยครับ
โอ้ยดู happy มากเลยเนี่ยค่ะมีแค่กิติกาแล้วก็เดี๋ยวจะมี insert อันนี้เอาไว้หน่อย
ใครๆก็อยากจะเป็นคนป่วยหรอ
ป้าพารินเนี่ยเริ่มมีแบบมีปากมีเสียงมากขึ้นเริ่มแบบ ก็รอดูกันนะครับ
ฟาดบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่หนูแบบต้องรีวิว เพราะว่าวันนี้เขาฟาดมากคือแบบใครไม่ดูก็คือพลาดอย่ามาหยามบ้านแม่
อย่ามาหยามบ้านแม่
แต่เขาไม่ได้ปกป้องลูกคนเดียวนะเขาบอกว่าฉันจะไม่ยอมแล้วฉันจะออกมาปกป้องกังหันกับคุณหอมหนูก็คือแบบลุกขึ้นปรบมือ
ที่ผมอ่านบทมาอ่ะปกติเวลาเจออะไรนิดหน่อยเขาจะอุ๊ยหัวใจกำเริบคราวนี้เขามาแบบหนักแน่น
ไม่เท่าไหร่เพราะว่าวีดบึ้มแบบว่าผู้ดี ได้มาได้มาเฉลยซีนนี้ว่าฉันก็ร้ายเป็นนะจ๊ะไม่มี
นี่ มันตบหน้าลูกสาวฉันทำไมเนี่ยฮะ
ลมเป็นแบบนี้ เพราะลูกสาวเธอ
คุณมาโทษลูกสาวฉันได้ยังไงอ่ะคุณต่างหากที่เป็นต้นเหตุให้คุณลมเป็นแบบนี้รู้ตัวบ้างไหมคุณทำร้ายชีวิตคุณลม
ฉันไม่เคยทำร้ายชีวิตลม
เป็นไงบ้างวันนี้แม่ฟาดมากฟาด
จริงๆบอกตอนแรกก็บอก
ทั้งเรื่องได้ฟาดอันนี้อันเดียว
ใช่ให้แม่ปลดปล่อย แม่ก็โดนกระทำมาก ปกติแม่จะเป็นยังไง
ฝ่ายยอมค่ะ เนาะแม่ยอมลูกยอมตลอด
แต่ปกป้องอะวันนี้ซึ้ง เมื่อกี้คือไม่ได้ฟังไม่ได้แบบซึ้งแม่อยู่แม่
แต่ผมก็แอบคิดมาตลอดนะครับ ว่าถ้าผม เป็นหลานของท่าน ก็คงจะดี ผมอยากเรียกท่านว่าคุณย่าครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ต้องมีเสียน้ำตานะคะเพราะว่าเป็นความพันผูกนะคะ ถึงก็งัด skill ตัวเองออกมา เออ
เบอร์แม่งปิด
ไหน
ไปกันไปเลยเหรอคะ
ร้องไห้กุย
อินกว่านักแสดงก็หน้ามอนี่แหละค่ะ
หน้ามอขาวเก่า
ฟ้าคงแกล้งให้เราเจอกัน ได้แค่ฝันดีๆ ที่ตื่นมา ไม่มีทางเป็นจริง สุดท้ายแล้วถ้ามันต้องเจ็บจะเก็บรักไว้ที่ฉันคนเดียว เมื่อถึงหัวใจเธอควรอยู่กับใครที่
มันเรียกหนูว่าอาจารย์ตอนแรกอะ
ดาราคนอื่นเขาสามารถร้องไห้ซ้ายขวาพี่จุ๋ยคือร้องขึ้นข้างบนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอาจารย์
เป็นไงอ่ะ
น้ำตามันย้อนขึ้นพี่โอ้โหโคตรยาก
นอนไงนอนอย่างเงี้ย
จากใจเลยกูไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมชนะตีเป็นอย่างนี้ นี่เป็นร่างที่วงการบันเทิงคนอื่นเขาไม่เห็นคุณจุ๋ยวรัตยาค่ะ
ไม่แปลกใจละ
ทำจะไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ
ขอเอาย่าตบชนาลตีใช่พี่นายหมั่นไส้
หนูเคยโดนพี่ต่ายตบแล้ว
ที่ไหนเรื่องนี้แหละ
นางอายมั้ง
ตบหลอกหรือตบจริง
คุณผู้ชมคะถ้าเมื่อกี้คุณผู้ชมถ้าเมื่อกี้หนูตอบไปว่าตบหลอกคุณท่านผู้สัตว์จุ๋ยนะคะท่านผู้สัตว์จุ๋ยก็จะให้ซีนี้เป็นตบจริงเพราะฉะนั้นหนูจะตอบว่าตบจริงไปแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า เราพร้อมจะทำให้คุณมีความสุข ขอบคุณที่เชื่อใจเรานะคะ
ที่เต้นเมื่อกี้ ไม่เหนื่อยเลย
แล้วเราก็เต้นกันไปแล้วหลายรอบถามว่าเรามีความมั่นใจไหมกับรอบต่อไป ไม่มี
ไม่ได้ดูค่ะมันยืนข้างกันอ่ะห่วงอะไรเนี่ยขอดูดี
ไม่เอา
เฮ้ยขอดูดี ขอดูดี
เอาเถอะ
ยากไหมครับพี่แจ๊คถ้าเล่น
ยากครับยาก
เคยหมั่นไส้เพื่อนในห้องเรียนที่บอกไม่ได้อ่านหนังสือแล้วมันทำได้ทุกข้อป่ะ inner หรือ feel นั้น
ไม่ได้ยาก
ยากยากยาก ยากแล้ว เพราะว่าเขาเต้นไม่ถูก มันดูสบายไป มันต้องแข็งๆแบบพวกเรา
มันต้องเก่งๆเหมือนพวกเรา มันถึงจะใช่
robot ต้อง robot ดูผักไผ่กับพี่ลุงไว้ เดี๋ยวมีท่าเพิ่มไหม
นี่นะ
คือแบบ
ต้องเป๊ะครับเพราะนี่สองคนนี้ความหวังของหมู่บ้านเลยครับ
ให้คุณยังรู้รักมากกว่าที่ไหนไม่โกหกใคร
ดูครูดูครู
อยากให้ทางผู้จัดนั้นได้ไปเต้นสักรอบหรือสองรอบ
คัดครับ ตัดได้ไหม พี่นายตัดได้ไหม หนูอ่ะก็ได้พี่นายตัดได้ไหม อย่าทำหน้าหนักใจอย่างนั้นสิคะ จะเอาอะไรใส่ใช่ไหมจะเอาอะไรใส่
วันนี้มีอะไรพร้อมกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายสมทบเผื่อไว้ใส่
วันนี้นะครับเราจะมาเต้นในที่ จี ยู Center ผมเพลงกระตุ้นความสุข เดี๋ยวรอดูวันนี้เป็นซีนใหญ่มากๆและเต้นน่าจะครบทุกคนเลย
หมุนไหนก่อน
<laughs>